กลับมาอีกแล้วนะครับกับ DIY ครับ วันนี้จะพาไปดูที่เก็บไม้กวาดจากท่อ PVC จะเป็นยังไงนั้นตามไปดูด้วยกันเลยครับ ท่อ PVC สี่ หุ่นนะครับขนาด ห้าสิบ เซน หก เซนครับ ท่อ PVC สี่ หุ่นขนาด สิบ เซนติเมตร สิบสาม ชิ้นครับ ข้องอ สี่ ชิ้น ข้องอครับ สาม ทางนะครับ สิบสอง ชิ้นครับ
เริ่มประกอบจากตัวฐานก่อนได้เลยนะครับนำตัวต่อสามทางต่อกับท่อที่เราตัดไว้ สิบ เซนติเมตรทำตามนี้ได้เลยครับหลังจากประกอบฐานเรียบร้อยแล้วครับเราก็จะทำการต่อในแนวดิ่งนะครับให้นำท่อสี่หุ่นขนาด ห้าสิบ เซนติเมตรทั้งหกเส้นเสียบลงไปบนฐานได้เลยครับหลังจากนั้นเนี่ยนำสามทางมาประกบเข้าหากันและประกอบกันแบบนี้ได้เลย เท่านี้ครับก็ประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้ว เพียงเท่านี้ครับก็ได้ที่เก็บไม้กวาดหรือไม้ถูพื้นเอาไว้ใช้งานนะฮะจากวัสดุที่เหลือใช้กันแล้วครับ
นี่แหละครับ ติดตามไอเดียดีๆแบบนี้ได้ที่นี่ครับ ที่ดูโฮมครับ